สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel ห้า Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ในข่าวภาคค่ำททบห้า รายงานของผมทุกวันเป็นเสมือนเรียลิตี้โชว์เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วที่กำลังคุกคามชีวิตชาวโลกในทุกๆวัน และมาดูด้วยว่าคุณผู้ชมจะ Go Green ไปกับททบห้าอย่างไร เผยมีนาคมที่เพิ่งผ่านมาโลกเดือดสุดเป็นประวัติการณ์อีกเดือนทำทั้งโลกร้อนต่อเนื่อง สิบ เดือนแล้ว รัสเซียคาซัคสถานอ่วมหิมะละลายทำน้ำท่วมแรงสุดในรอบ เจ็ดสิบ ปี ในช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้มาติดตามผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานจะมาบอกให้รู้ว่าช่วงฤดูแล้งที่เหลือของไทยยังจะพอมีน้ำให้คุณผู้ชมอีกหรือเปล่า ในการจับตาสถานการณ์สุดขั้วเล่นงานโลกพุธที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเริ่มจากการรายงานดัชนีวัดชีพจรโลก ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็นเสมือนการตรวจเช็คสุขภาพของตัวเรานั่นแหละครับ เพื่อบอกให้รู้ว่าสุขภาพของโลกตอนนี้เป็นอย่างไร เพราะถ้าสภาพร่างกายของโลกย่ำแย่ ตัวเราซึ่งอาศัยอยู่บนโลกก็จะอ่านจากภัยพิบัติที่โลกจะเอาคืนจากการที่มนุษย์ทำร้ายโลกได้นะครับ ดังข้อมูลที่ต่อไปนี้เตือนให้คุณผู้ชมเตรียมระวังอันตรายจากภัยพิบัติโลกไว้ได้เลย นั่นก็คือการตรวจวัดอุณหภูมิเฉลี่ยของทั้งโลกในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่ายังคงเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของมนุษย์อีกเช่นเดิม และเมื่อรวมกับเดือนที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ก่อนหน้าที่เกิดขึ้นมาแล้ว มีนาคมปีนี้ก็เป็นเดือนที่สิบแล้วครับที่โลกร้อนเดือดอย่างต่อเนื่องแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนมาดูข้อมูลจากหน่วยงาน Copernicus Climate Change Service หรือ ซี สาม เอส ซึ่งดำเนินการโดยศูนย์พยากรณ์อากาศยุโรปหรือ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับว่ามีการตรวจวัดชีพจรโลกในเดือนมีนาคมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเป็นอย่างไรครับ นั่นก็คืออุณหภูมิผิวพื้นโลกนั้นเฉลี่ยเดือนมีนาคมอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งสี่ องศาเซลเซียส ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ย สามสิบ ปีของช่วงพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ศูนย์จุดเจ็ดสาม องศาเซลเซียส และสูงกว่าสถิติเดิมที่เคยเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง องศา ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาคือเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วย สูงกว่าค่าเฉลี่ย สามสิบ ปีของช่วงเวลาเดียวกันถึง ศูนย์จุดเจ็ด องศาเลยนะครับ และสูงกว่าอดีตในยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงปี สอง พันสามร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม หรือเมื่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้วถึง หนึ่งจุดห้าแปด องศาเซลเซียสเลยครับเมื่อเจาะลึกลงไปถึงชีพจรโลกที่ฟ้องถึงความผิดปกติในที่ต่างๆพบว่าความร้อนที่เกิดขึ้นในทวีปยุโรปคือตัวการสำคัญที่ดึงให้ค่าเฉลี่ยอุณหภูมิโลกในเดือนมีนาคมนั้นพุ่งทะยานสูงขึ้นครับคือยุโรปเจอกับความร้อนในเดือนมีนาคมปีนี้ที่มากกว่าค่าเฉลี่ยช่วง สามสิบ ปีถึง สองจุดหนึ่งสอง องศาเซลเซียสแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่ความร้อนที่ยุโรปเจอนี้ในเดือนมีนาคมปีนี้นั้นยังถือว่าต่ำกว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของเดือนมีนาคมที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง ศูนย์จุดศูนย์สอง องศาแบบเล็กน้อยมากๆเลยนะครับกับการเกิดสถิติใหม่ของมีนาคมของยุโรปนั้นที่ร้อนที่สุดเป็นอันดับสองของทวีปยุโรปที่เคยเจอมาครับสำหรับภูมิภาคอื่นๆที่มีอุณหภูมิสูงกว่าปกติในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเห็นได้ชัดก็เช่นทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มีกรีนแลนด์มีทางตะวันออกของประเทศรัสเซียครับแล้วก็มีอเมริกากลางพื้นที่บางส่วนของอเมริกาใต้ทวีปแอฟริกานะครับแล้วก็ทางตอนใต้ของออสเตรเลียแล้วก็บางพื้นที่ในทวีปแอนตาร์กติกานะครับสำหรับเอเชียซึ่งมีประเทศไทยของเราอยู่ด้วยนั้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็ร้อนขึ้นมาแบบในสเกลที่ไม่ได้มากนะครับจึงไม่ฟ้องถึงความร้อนผิดปกติอย่างรุนแรงแบบที่ภูมิภาคที่ผมมีการเอ่ยชื่อถึงทั้งหมดเหล่านี้นะครับที่น่าสนใจต่อไปก็คือปรากฏการณ์เอลนิโยในมหาสมุทรแปซิฟิกที่อ่อนตัวลงไปแล้วแต่อุณหภูมิอากาศทางทะเลโดยรวมยังคงสูงเกินปกติอยู่นะครับโดยอุณหภูมิผิวน้ำทะเลเฉลี่ยทั่วโลกเดือนมีนาคมอยู่ระหว่างละติจูดที่ หกสิบ องศาใต้นะครับถึง หกสิบ องศาเหนือหรือว่าเป็นช่วงตรงกลางๆของโลกนะครับตอนนี้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยที่อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด องศาเซลเซียสครับเมื่ออุณหภูมิโลกเดือนมีนาคมสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์อีกเดือนจึงทำให้ดัชนีวัดสุขภาพโลกตัวอื่นน่าเป็นห่วงไปด้วยการตรวจวัดด้วยดาวเทียมพบว่าปริมาณน้ำแข็งขั้วโลกเหนือในเดือนมีนาคมนั้นอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อยครับแต่ปริมาณน้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้กลับตรงกันข้ามคือมีปริมาณที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทำสถิติเป็นเดือนมีนาคมที่เหลือน้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้ต่ำสุดเป็นอันดับหกแล้วนะครับนับตั้งแต่มีการบันทึกข้อมูลมาสำหรับข้อมูลที่โลกยังคงร้อนต่อเนื่องเป็นเดือนที่สิบและการละลายของน้ำแข็งขั้วโลกนี้จึงแสดงถึงแนวโน้มที่น่ากังวลอย่างยิ่งต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหากมนุษย์ไม่สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้สภาพอากาศสุดขั้วที่กำลังโจมตีโลกตามจุดต่างๆอาจทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับและส่งผลกระทบที่ต่อเนื่องสู่ระบบนิเวศรวมถึงวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของมนุษย์ซึ่งก็คือเราผมและคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่นี้ในอนาคตต่อไปได้นะครับ และต่อไปนี้ก็คือสิ่งที่ผมได้แสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่โลกร้อนขึ้นไม่หยุดจากข้อมูลที่ผมนำเสนอในวันนี้ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นกับเราประเทศไทยอย่างไรนะครับนั่นคือครับเราเจอแน่นะครับกับการมีอากาศแปรปรวนสภาพอากาศแปรปรวนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝนพายุความร้อนความแห้งแล้งความหนาวเย็นครับซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารและชีวิตของพวกเราด้วยนะครับขณะที่น้ำแข็งขั้วโลกละลายไม่หยุดนั้นเราก็จะเจอกับปัญหาระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นกับเขาเช่นกันครับทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งส่งผลกระทบต่อชุมชนริมทะเลดังนั้นครับคุณผู้ชมจึงต้องจำเป็นต้องตระหนักนะครับและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินการอยู่ที่ต้องคำนึงถึงโลกรวมถึงต้องสนับสนุนการลดก๊าซเรือนกระจกทุกรูปแบบเพื่อลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศด้วยนะครับ และคุณผู้ชมว่าโลกที่ร้อนขึ้นไม่หยุดนี้จะสร้างผลกระทบให้กับเราเมื่อไหร่ครับ คำตอบคือเดี๋ยวนี้แหละครับเมื่อรัสเซียและคาซัคสถานกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เมื่อหิมะได้ละลายลงอย่างรวดเร็วครับทำให้ปริมาณน้ำมหาศาลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านและชุมชนอย่างฉับพลันนี่ก็คือผลจากสภาพอากาศสุดขั้วที่กำลังเล่นงานอยู่นั่นเองนะครับในช่วงหลายวันที่ผ่านมารัสเซียและคาซัคสถานต้องผจญกับการที่นำประชาชนอพยพกว่า หนึ่งแสน คนจากเหตุหิมะละลายอย่างรวดเร็วครับจนทำให้น้ำในแม่น้ำขนาดใหญ่ล้นตลิ่งฉับพลันครับก่อให้เกิดอุทกภัยที่แย่และรุนแรงที่สุดในรอบอย่างน้อย เจ็ดสิบ ปีโดยน้ำจากหิมะละลายนั้นได้เข้าท่วมหมู่บ้านและชุมชนต่างๆในเทือกเขายูรานไซบีเรียและพื้นที่ของคาซัคสถานใกล้แม่น้ำยูรานและโทบอลเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นบอกว่าระดับน้ำได้เพิ่มขึ้นเป็นเมตรนะครับในเวลาอันสั้นจนถึงระดับที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาสำหรับแม่น้ำยูรานในเป็นแม่น้ำที่มีความยาวเป็นอันดับสามของยุโรปเลยนะครับซึ่งไหลผ่านรัสเซียและคาซัคสถานลงสู่แม่น้ำแคสเปียนทางการรัสเซียและคาซัคสถานสั่งเร่งดำเนินการช่วยเหลือและอพยพประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ในขณะที่ยังมีความกังวลว่าสถานการณ์ยังคงรุนแรงต่อไปในอีกหลายวันข้างหน้าได้ครับสำหรับสาเหตุนั้นนักวิทยาศาสตร์บอกว่ายังไม่ชัดเจนว่าทำไมน้ำท่วมจากหิมะละลายในปีนี้ถึงรุนแรงมากเนื่องจากหิมะละลายก็เป็นเรื่องปกติและเกิดขึ้นทุกปีในในรัสเซียอยู่แล้วจึงเชื่อมโยงว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศคือต้นเหตุสำคัญที่ทำให้น้ำท่วมบ่อยขึ้นทั่วโลกนะครับเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วที่เล่นงานรัสเซียและคาซัคสถานนี้จึงหนีไม่พ้นจากสาเหตุนี้ไปด้วยนะครับ ผมยังคงชี้คุณผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของชีวิตเราในทุกๆด้านจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอันเนื่องมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นครับย้ำให้เราต้องปรับวิถีชีวิตใหม่และผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นเครือข่าย Go Green กับททบห้าเพื่อกอบกู้โลกใบนี้เราถึงจะรอดไปด้วยกันนะครับ และสำหรับช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้อีกไม่กี่วันครับก็จะถึงวันสงกรานต์เทศกาลเล่นน้ำของไทยแล้วแต่อย่าลืมว่าเรายังคงอยู่ในฤดูแล้งกันนะครับดังนั้นครับวันนี้เราจะไปดูกันว่าแล้วช่วงเวลาที่เหลือของฤดูก่อนที่ฝนจะมานั้นสถานการณ์น้ำทั่วไทยจะมีเพียงพอให้กับเราหรือไม่อย่างไรกับผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานดรธเนศสมบูรณ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณแซคครับ
ขอบคุณดรนะครับมาเยือนรายการอีกครั้ง
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้จะฉายภาพอะไรครับ
วันนี้เรามาดูครับว่าน้ำในอ่างเราเหลือเท่าไหร่
อ่า
เพียงพอต่อการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งที่เหลือประมาณสัก ยี่สิบ วันได้หรือไม่ และ
ใบ้หน่อยไหม
และในเมืองใหญ่ ๆ
ฮะ
จะมีน้ำได้สงกรานต์หรือไม่
อ่าใบ้หน่อยไหมครับว่า พอไม่พอ
พอครับ
อ่างั้นเดี๋ยวมาดูครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรกับการที่เรายังคงมีน้ำพอนะครับกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ